ชิมนะ
ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ปลากระป๋องในน้ำเกลือใช้แต่เนื้อ อันนี้นะก็คือเป็นหนึ่งกระป๋องเล็กนะคะ เสร็จแล้วเราก็ยีค่ะ ยีให้ละเอียดเลย ต่อจากนั้นเราก็โรยด้วยแป้งทอดกรอบ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตามด้วยเกล็ดขนมปัง เกล็ดขนมปังอันนี้เป็นขนมปัง white และ brown นะคะ เอ๊ะทำเองค่ะ ยังไงก็ลองตามไปดูนะคะว่าเกล็ดขนมปังทำเองง่ายๆทำยังไง หลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันแล้วค่ะ เราก็นำไปทอดเลย น้ำมันที่ใช้เป็นน้ำมันร้อนแต่ไฟกลางนะคะ อย่าร้อนมากนะ เดี๋ยวปลาจะไหม้ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนค่ะ ให้เขาสุกทั่วถึงกันนะ คนไปสักพักหนึ่งพอฟองเริ่มน้อยแล้ว เราก็ช้อนเขาขึ้นมาเลยค่ะ ใส่กระชอนนะ แล้วเราก็สะเด็ดน้ำมัน จากที่สะเด็ดน้ำมันแล้วเราก็ไปพักเขาไว้ค่ะ เรามาเตรียมเครื่องขนมจีนกันเลยดีกว่า หั่นหอมซอยบางๆ ถั่วฝักยาว แล้วก็พริกขี้หนูนะคะ เครื่องทำขนมจีน เรามาปรุงกันนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ตามด้วยมะนาว เปรี้ยวแค่ไหนก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หลังจากที่เราใส่มะนาวเสร็จแล้วก็คนน้ำตาลให้ละลาย ตามด้วยน้ำปลา น้ำปลาร้า คนให้เข้ากันค่ะ ชิมดูได้เลยนะว่าชอบเปรี้ยวหวานยังไง แล้วเสร็จแล้วเราก็ตามด้วยพริกขี้หนูซอยและกระเทียมซอย เคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่เป็นขนมจีนนะ เราก็ใส่ขนมจีนลงไปเลยหอมซอย ถั่วฝักยาวซอย คลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็นำไปจัดจานได้เลยค่ะ มาฟังกันนะคะว่า ปลากระป๋องฟูจะกรอบขนาดไหน มาค่ะ เอชิมให้ฟังนะ เสร็จแล้วเราก็นำปลากระป๋องฟูของเราไปโรยหน้าขนมจีน เสร็จแล้วค่ะ ยำขนมจีน โรยหน้าด้วยปลากระป๋องฟู ชิมแล้วนะคะ อร่อย ไม่รอแล้วนะ ฝากกดติดตามอาหารบ้านๆ by เอ ทาง Facebook YouTube และ Instagram เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ